Forget yesterday, we'll make the great escape. We won't hear a word they say. They don't know us anyway. Watch it burn, let it die, 'cause we are finally free.
สวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ด้วยนะฮะยินดีรับสู่รายการนะครับ Hardcore Gamer TV นะฮะจะว่าตอนนี้มาโพสต์ตอนดึกๆนะครับ เนื่องจาก วันนี้เนี่ยเหนื่อยมากนะฮะตอนเช้าเนี่ยก็ ตื่นมาโอ้ไม่มีอารมณ์เลยยังไงไม่รู้นะฮะการ cast เกมที่สำคัญมันต้องใช้อารมณ์ด้วยถ้าเกิดเราเซ็งๆอยู่ไป cast เกมแล้วก็มันจะไม่สนุกได้นะครับเดี๋ยวจะเหมือนไอ Limbo ปาร์ค6นะครับนะฮะพูดแล้วมีอารมณ์เหมือนไม่ดูหนัง AV มานะฮะงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรก็ไม่รู้นะฮะทำให้เสียความสนุกไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ จบแล้วไปวิ่งมาแล้วเหนื่อยด้วย กลับมาไม่ค่อยมีอารมณ์หน่อยนะฮะก็จะพูดอะไรอีกวะ นะฮะใช่กลับมาที่โปรเจกต์นะครับ Postal 2 Apocalypse Weekend นะครับเกมโหดในตำนานนะฮะที่จากปากที่แล้วที่ปาค้อนอัดตูดวัวไปนะครับ เดี๋ยว นะฮะมาโหลดเกมกันนะครับ นะที่บ้านของ Vincent House นะครับโอเคนะฮะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยไม่ควรให้อะไรวะ ไม่ควรให้เด็กอายุต่ำกว่า18ปีเล่นนะครับเพราะว่ามันโหดมากนะครับแต่หลังจากที่หลายคนดูคลิปนี้ไปนะครับแม่งเด็กไปหันไปเล่นกันหมดเลยครับกูก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะฮะ เอามานี่นะฮะ เขากำลังยิงสมอ้าว จะเลินเลยมึงฆ่าเพื่อนกูไปแล้วไอเด็กเฮีย นะฮะคอนนะครับอุ้ยสัตว์ไอสัตว์ ผิดที่นะครับน้องครับขึ้นมาทำไมลงไป หัวมึงอยู่นี่ไอ้ไฟ แน่โอ้โหซอมบี้ไม่ไฮโซด้วย ไต่ขึ้นมาอุ้ยเริ่มสามแล้วจะเลินเยี่ยวใส่หน้า มาซอมบี้ไม่กลัวเยี่ยวนะฮะ มาดิ ไม่เจอพี่ระบวกแล้วฮะ ช่วยกูด้วย
Now the flowers will grow.
ยืนบนหน้ามีปืนช็อตกัน ถึงตาเราบ้างครับไปหนึ่งดอกลงไปครับลงไป
You probably thought you weren't going to die today. Surprise.
ลงไปเดี๋ยว หาที่กำบังก่อนนะฮะเรือกันเหลือน้อยครับเราต้องฉลาดในการเล่นเฮ้ย what's up guys แมวดีกว่า โอ้ข้างล่างมีอาหารด้วยนะครับโอ้นะฮะโอ้ หัววัวสุดหันษานะฮะทำไมเก็บไปได้ปะ โอ้เล่นช็อตกันแล้ว อ้าว fuck พยาบาลอยู่ไหนพยาโอ้ยไป โอ้ คลังแสงพี่น้องครับโอ้เยี่ยมมาก เก็บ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  nice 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 โอ้ย Rocket Launcher แบบพิเศษ อันนี้ก็คือปืน Rocket Launcher แบบพิเศษ
That stuff really works.
กูจะล็อกก่อนยิงแล้ว ก็กูล็อกอะ อ้าวเฮียละ อุ้ยอุ้ยเฮีย ไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์
Yeah.
ไอสัตว์ เฮียอะไรยิงแล้วเด้งใส่ตัวเองมีที่ไหนวะเนี่ย
I feel better already.
ไอโอ้ ดับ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  ดับสิวะไอ้เฮียกูไปไม่ได้ ไอ้เฮียนี่ตัวปัญหาเลยเนี่ยจะเลินนะมึง
That's the ticket.
นั่นลุยไฟมาหาก็วิ่งอ้าวไม่ติดไฟด้วยจะเลินละมึง นั่นอ้วกใส่กูอีกอ้าวไอ้ควายไม่โดนอ้าวโง่ไปมึง แบกหนึ่งดอกไปนะครับ คอนอยู่ไหนวะคอนมหาปลัยนะฮะคอนอัศนีนะครับ คอนอัศนีฮะอัศนีวสันต์นะ เฮ้ย เฮ้ยมือเฮ้ย ปาบไป เฮ้ยเพื่อนกูทำเหี้ยอะไรเพื่อนกูแล้วมึงเดินไปไหนเนี่ยมึงไปช่วยเขายิงเหรอเนี่ย นะเดินสบายใจเฉิบเลยมึง สบายใจเฉิบเหรอ เตะกูไปเหี้ยอะไรพอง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  มันด่าเป็นคำเดียวอะนะ ไอสัตว์ ไม่เป็นผลครับเนื่องจากเราต้องคิวหัวมันทีเดียวเท่านั้นนะครับตบกูนักขามึงวิ่งนักใช่ไหมวิ่งนักใช่ไหมไอสัตว์วิ่งนักใช่ไหมแขนมึงด้วย โอ้โหมึงมีความพยายามมาก สุดยอดคนสู้ชีวิตแม้เขาจะพิการนะครับแต่หัวใจเขาไม่พิการครับฉะนั้นเรามอบโบนัสให้กับเขาครับ เปี้ยง แล้วเขาก็ตอมใจตายนะครับ Nice มึงโอ้โหดูมึงเดินวิ่งน่ากลัวมากซอมบี้เกมนี้ดูดิมันวิ่งหรือเหี้ยอะไรเนี่ย ไอสัตว์
Oh shit, you're inside the fucking house?
ชิบหายแล้วแม่งซอมบี้เข้าบ้านกูแล้วตายแล้วมึง เอ้ยเหี้ย ไปไปไป
That's the one.
shotgun มา shotgun shotgun ตูมตายมึงเฮ้ยระเบิดระเบิดเตรียมมา3 2 1แล้วยิงนะครับ ไอสัตว์มึงวิ่งมาดิว่ามึงจะ เฮ้ยเยี่ยมไม่ตายครับเพราะหัวไม่แตกนะ หัวแตกแจกแอนตาซินนะครับ หัวแตกนะครับแอนตาซินไม่จ่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวนะ ไม่ต้องอ้วกครับเอ้ย
You go, girl.
ระเบิดนี่ระเบิดปึ้มไกลเราไปอ้าวเพื่อนโทษที sorry guys โอ้ไม่ เอาผัวเมียทะเลาะกันผัวเมียทะเลาะกัน ทะเลาะกันทำไมทะเลาะกันทำไมคนบ้านเดียวกันคนบ้านเดียวกันนะแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ฮิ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  รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหน จื้อ double kill งับ นี่ เฮ้ย นี่ นี่นี่ นี่
I don't feel so good.
นี่ นี่ นี่นี่ นี่นี่ไล่คิวไล่คิวนี่ไล่คิว เชี่ยนี่ ป้าบไอสัตว์หัวมึงไปไหนแล้ววะเนี่ย
Bye.
เชี่ยเอ้ยไอสัตว์วิ่งวิ่งเหรอวิ่งเหรอ ไปแต่ไป ตัดขาครับหนึ่งดอกครับ เดี๋ยวนะ ไอเชี่ยกระตุกชิบหายเลย
Give me that stuff. Shit.
เฮ้ยไอเหี้ยเอ้ย ปุ้ม อู้ไอเหี้ยที่หัวระเบิดพอดีเลยโชคดีไป นะ
Oh,
เยี่ยวใส่
yeah.
มาเหลือ30กว่า no
I think I can
no
shit.
no อย่าฆ่ากูเลย
You probably thought you weren't gonna die today.
60ตัวแล้วพระเจ้าโจ๊ก
Surprise.
ไอสัตว์เอ้ย26 no วิ่งเข้าไปในบ้านไปในคลังแสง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 เฮีย แจกแจกแจก แจกไปครับค้อนมหาปลัยค้อนอัศนีอัศนีวสันต์โอเคเดี๋ยว ของกินเล่นนะครับ snack งำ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 
Ah, that's the stuff.
แล้วก็ตันนะครับเดี๋ยวคลังแสงอยู่ไหนวะคลังแสง น้ำมันมวยนะฮะ เอ้ยมึงมาทำไมเนี่ยไอสัตว์เอ้ยบ้านกู ไอสัตว์ เดี๋ยวนะ กูร้อนแน่แหละเข้ามาเข้ามาเข้ามาถีบทรง ถีบทรง ถีบทรง ไป
And one
ถีบทรง เฮ้ยไอเฮียนี่ไม่มี หัว
Excuse me while I push my entrails back in.
ชิบหายแล้วไม่มีหัว ผีหลอก ชื่อผีหลอกได้ไงวะ มึงเจอ Molotov cocktail กูคว้างระเบิดไอสัตว์ ไอสัตว์ ทำซ้ำโอ้เยี่ยม
Definitely. This stuff really works.
ผีหลอก โอ้โหไม่มีหัวกันบานเลยไอสัตว์อ๋อกูรู้แล้วมาจากไหนปล่อยปล่อยปล่อยไอสัตว์โอ้โหโอ้โหโอ้โหตายห่าแล้วตายห่าแล้ว no ฉันติดอยู่ใน บ้าบ้านมาบ้าเนี่ย กับไอ้คนที่มีหัวกูต้องกัดขามึงละไอ้สัตว์ มาดิมาดิมาดิทำไมเราความมีดเลย โอ้ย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 ตัดใจเดียวตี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 โอ้ย
Damn.
ลบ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 ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ sorry guys sorry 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 งั้นกู sorry นะ หัวมึงไปไหนวะเยี่ยม เยี่ยม เอ้า พี่ครับพี่ยืนทำอะไรครับ พี่ยืนดูผู้หญิงอาบน้ำเหรอครับ ไม่มีใครฆ่ากูได้ครับกูยืนอยู่นี้เชี่ยมันอ้วกใส่สัตว์ หัวมึงอ่ะไอสัตว์ โอเคเยี่ยม อ้าวถือเหี้ยอะไร
Well, Vince, it's been educational, but I gotta head back and rescue Champ from the pound.
จัดการ ซอมบี้เรียบร้อยวู้ฮู้
Thanks for the help, man. I'd give you a lift, but someone blew up my fucking car.
กูงง ว่ามึงถืออะไร อยู่นะ จอบล่องหนเหรอ กูบ้า โอ้ยปวดไข่ปวดเยี่ยว สวนสัตว์นะครับ สวนสัตว์ สวนช้างใช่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  <laughs> ถือเคียว <laughs> ทำหน้าเอ๋อ โพสต์ดูดนะฮะ อ๋อให้ค่าช้างจำนวน21ตัวเอ้ย น่ากิน อ้าวกลัวอีกกูเป็นยมทูตนะเว้ย ร้องทำไมร้องไอสัตว์วิ่งวิ่งวิ่งไป บินไป เกนจิ คนเห็นเหตุการณ์ไม่ได้ปล่อยไปครับเป็นผู้หญิงนะฮะ เฮ้ยพี่ครับซื้อของครับ ซื้อของหน่อยไอสัตว์นั่นมีมีดบินด้วย กูมีดยาวกว่าครับกูมีดยาวกว่าครับ โอ้เยี่ยมโอ้ nice nice ไอสัตว์เอ้าใจย่องทำไมเมียมึงอะ
I wonder if this thing can cut through a tin can and still make julienne fries.
ผัวมึงไอสัตว์ โหมัน มีก็เอ้ยอะไรวะเคียวก็ยาวสักฟันไม่ถึง เอาหัวเมียมึงไปด้วยนั่นช้างตกมันเลยเฮียไอ้ดำมึงโดนช้างตกมันแล้วควิด เอ้ยสัตว์ควิดไอ้เฮียดำดิควิดกูหาพ่อเหรอไอสัตว์อยากตายใช่ไหมโอ้ย แดกกระสุนกูซะไอสัตว์ ซักไมบูลเลตซะเยี่ยม เยี่ยม Suck my bullet bitch เห็นช้างตายทั้งตัวนะครับเอาใบบัวมาปิดนะฮะ เยี่ยวใส่ช้างครับ No ไอสัตว์เอ้ยเหี้ย ไอสัตว์ลูกซองอย่าอย่า เอ้ยเยี่ยม เผาช้างครับมันนี่ได้เวลาอุ้ยเอ้าไม่ตายวะไอ้โอ้ย no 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 ไอ้ควายเอ้ยลื่นเอ้ยอย่า โอ้ยน่ากลัวว่ะ เหี้ยอะไรวะน่ากลัวมากเลย ตกมันแล้ว โอ้ช้างร้องแรงช้างร้อนแรง ไอสัตว์ ชอบแพ็กเกจคู่อ่ะโอ้ยเฮีย เฮ้ยโอ้โหช้างสไลด์สไลด์เฮ้ย5 6แดกกระสุนซะ เอ้าแล้วนี่เฮียอะไรเนี่ย กุญแจเฮียอะไรเนี่ย เฮ้ยไอ้สัส ไม่ไหวแล้วขุนยิกแล้วปังปัง ปัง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 ปืนอื่นมีไหมไอสัตว์มึงชอบนี่ใช่ไหมมึงแดกหัววัวไป <coughs> ช้างยังเมาอ่ะ โอ้ทีเดียวตายพระเจ้าโจ๊ก โหดจัด โหดจัด หัววัวอันเดียวฆ่าช้างได้ อ้าวชิบหายแล้วโดนเดี๋ยววิ่งมาโดนควัน กินอะไรซะ ฉันไม่ไหวแล้วขอตายก่อนแล้วกัน ตายไป จังไรแล้วมึงล็อกเกอร์ลัชเชอร์กูไปไหนวะเอ้าไอ้ควายเอ้ยตั้งนานกูไม่ใช้วะเนี่ย อุ้ยโดนกูด้วยแดกแดกโอ้ไม่ตายเว้ย
That stuff.
เฮ้ย no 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 no
That stuff. I feel.
แดกแดกแดก แดก
That stuff really works.
เยี่ยม ช้างบักช้างบัก ช้างลื่น แดกไปอีกลูกครับ เฮ้ยอะไรมึงอ้าอุ้ยไอสัตว์เอ้ยเอ้ยอย่า ปิว ตายแล้วอะไรยำแล้วมึง
That stuff.
เฮ้ยไอ้ตาเอ้ย แตกแตกไอสัตว์แตกแตกแตกไอสัตว์ แตกไอสัตว์ โอ้ น่ากลัวจริงๆด่านนี้ เดี๋ยวมึงจะมาจากตรงไหนอีกวะเนี่ยM16 อะ เฮ้ยเฮ้ยเสียงเดินน่า ตาย เป็นไหนวะ อีอ้วนไออีนี่ก็ช้างช้าง ช้างช้างเหมือนกันตายมึง เฮ้ย What's the guess มันเร็วมากเลยเกมนี้ฆ่าช้างนะฮะช้างนี่เป็นสัตว์ขึ้นชื่อเอ้ยสัตว์คู่คนไทยเลยเนี่ย ทำไมกูทำอย่างนี้เนี่ยกูมันเร็ว